ฉ่ำ กะหล่ำต้มทั้ง สวัสดีค่ะ ช่องนู๋เอ๋ Channel พามากินต้มลิ้นหมู น้ำจิ้มมะนาวพี่น้อง เบิ่ง เปื่อยแบบยังคักเลยอะ แซ่บ ข้าวเหนียวจ้ำเบะ <laughs> กะหล่ำต้มทั้ง ไหมลูก ไหม อร่อยนะลูกอ่ะ ลูกชายก็อยากกินนำพี่น้อง ลูกชายน้อย ลูกชายน้อยพี่น้อง ฟินฉ่ำ อื้อหือ เอาไหม อื้อหือ อร่อย ฉ่ำๆเลยจ้า อื้อหือ เห็นไหม ไม่รู้ อร่อยเหรอ ลูกชายหน่อยก็อยากนะพี่น้อง เอาลูกอ่ะ วางให้เพิ่นก่อน เบิ่งพี่น้อง อื้อหือ ฉ่ำมาก อื้อหือ พอไหม โอ้โห พี่น้อง คือแบบว่า เลิศ อื้อหือ เปื่อย เปื่อยแบบดีมาก อื้อหือ มาลูก นัวไหม จิ้มน้ำจิ้มให้ เอาไหมลูก จิ้มให้เพิ่นก่อนพี่น้อง เอาลูกอ่ะ มันแซ่บเนาะ ของแซ่บมันก็อยากกินเนาะ อื้อหือ ฉ่ำมาก จำบ่ได้พี่น้อง เออ หวานพี่น้อง หวานมาก อื้อหือ
เอาช่วงนี้ก็จะมีมาเรื่อยๆ มีแม่หนูแดงไข่รสชาพร้อมครอบครัว 1,000 บาท นายยานางดวงใจศรีภูทอง
ไหม
1,000 บาท อันนี้บูชา
เอาอ่ะ
บูชาพระคาถาพัน ครอบครัวละพันเด้อนี่เด้อ คุณสมทบ 500 บาทก็เติมไปกับครอบครัวแม่อาจผลพิญโย 500
เอากับข้าวไหมลูก
โมทนาสาธุนะครับ
ข้าวเลยนะลูกเนาะ อ่ะ ซ้ายข่อยก็อยากพี่น้อง อื้อหือ อื้อหือ ไม่รู้ เกลี้ยง เหลือส่ำนี่พี่น้อง ลิ้นหนึ่ง ให้ลูกชายกินก่อน ใส่หน่อย กันว่ะ อิ่มแล้วจ้า อยากถ่ายคลิปนี้ฝากกดติดตามอีกเด้อจ้าพี่น้องจ้า สวัสดีจ้า